สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช โอ้โห วันนี้เรามาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำของน้องฝนกันเลยทีเดียว วันนี้เรามีปู่กับย่านะครับ ตอนนี้น้องแบงค์เดินไปกับปู่หนีฝนไปแล้วครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัด เจดีย์นะครับ วัดไอ้ไข่นะครับ วัดตาไข่นะครับ ที่เราจะไปสักการะบูชาครับ ที่พ่อหน่องกับแม่เบียร์ ได้มาบนไว้รอบที่แล้วว่าเราจะแก้บนบรรทัดหนึ่งหมื่นนัดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกันเลย โอ้โห ฝนก็ดันมาตกซะได้ งั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าทุกคน ไปกันเลย
ครับ หลังจากที่เราลงเครื่องมาเรียบร้อยนะครับ เป็นไงพี่เกิ้ล โอ้ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ฝนตก มีตัวสไปเดอร์แมนด้วย
ฝนตกครับ อ๋อฝนตกครับที่วัด เจดีย์นะครับ ฝนตกครับ วันนี้เราครับมาไหว้ตาไคร่นะครับ
ฝนตกอ่ะมีสไปเดอร์แมน
โอ้เรามาจุดบรรทัดนะครับ กี่นัดนะครับน้องเนวหนึ่ง
หนึ่งหมื่นนะ
หนึ่งหมื่นนัดใช่ไหม
หมื่นนะ
โอ้พี่แบงค์จุดไหม
ถ้าลบตัวศูนย์ตรงนี้ออก
ก็เหลือหนึ่งพันนัดใช่ไหม แต่ของเราจุดหนึ่งหมื่นนัดนะครับ แต่ตอนนี้ฝนตกนะครับ
นะ
น้องนิว วัดวัดตาไข่มี adventure เยอะแยะเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้แบงค์ น้องแบงค์ น้องแบงค์มาดู adventure เต็มเลยเห็นไหม อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
ไอรอนแมน
ไอรอนแมนเหรอครับโอ้
แต่ตัวนี้ไอรอนแมน แขนขาด
แขนขาดไปแล้วใครทำเนาะ หน้าติหน้าตีมือจริงๆเลย อุ้ยตรงนั้นน่ะตรงนั้นมีสไปเดอร์แมนด้วยเห็นไหมเนี่ย โอ้มีกัปตันอเมริกาด้วยของเล่นเยอะเลยอ่ะใช่ไหม
ทุกคน ทุกคนใครเห็นเดอะฮักใส่สร้อยคออะไร
โอ้เดือฮักใส่ประคำด้วย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเดี๋ยวเราไปจุดบรรทัดกันนะครับ พี่เกิ้ลน้องนิวครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดบรรทัดกันต่อ น้องแบงค์โอ้โหที่วัดไข่มีสไปเดอร์แมนอีกแล้วครับ โอ้โหเมื่อกี้เป็น adventure ใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะน้องแบงค์ไอรอนแมนเหรอ เมื่อกี้ไอรอนแมน
เฮ้ยมีไก่ด้วย
มีไก่ด้วยเห็นไหมนี่ มีไก่จริงกับไก่ปลอมนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปลานจุดบรรทัดกันใช่ไหมครับพี่เกิ้ล เดี๋ยวตามไปดูเลยครับเสียดายจริงๆเลยเนาะวันนี้ฝนตกครับทุกคน น้องแบงค์ก็ดื้อด้วยใช่ไหมครับ
ดูสิ ลวด ลวดมันอ่ะจะดับไหมจะดับไหม
ใช่ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเล่นน้ำทะเลกันแต่เสียดายโอ้ ฝนฟ้าไม่เป็นใจเลยครับทุกคน แต่ฝนหยุดแล้วนะครับแดดทำท่าจะออกแล้วครับ โอ้โหเรามาช่วงอากาศครึ้มพอดีเลย นะครับ ทุกคนครับแบงค์ โอ้เราเจอกัปตันอเมริกา เราเจอเดอะฮักเราเจอสไปเดอร์แมนเต็มเลย
มีตัวนั้นด้วย
มีตัวอะไรมั่งแบงค์วิ่งไปหน่อยไหนแบงค์ใส่ชุดอะไรมาแบงค์วิ่งไปหาชุดนั้นสิ ชุดไหนแบงค์ใส่ชุดไหนมาครับ โอ้แบงค์ใส่สไปเดอร์แมนไปยืนข้างกับสไปเดอร์แมนเลย มาเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ ปล่อยใหญ่ด้วยใช่ไหม อันนี้เดอะฮักใช่ไหมน้องแบงค์ อันนี้อะไรเนี่ยรู้จักหรือเปล่า มดเอ็ก อันนี้อะไร แบงค์จำไม่ได้อันนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ ไอรอนแมนอันนี้ล่ะครับ อันนี้อะไรครับ เดอะฮัก
ฟัน
อันนี้อะไร ซุปเปอร์แมน
อะไรแม่
ไอรอนแมนอันนี้อะไรเนี่ยตัวนี้อะไรครับ
กัปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกาเนี่ย มด
จะไป
มดเอ็ก
หมดเลย
อันนี้นะครับผม
มีพ่อกับลูกด้วย
โอ้มีพ่อกับลูกด้วยอันนี้ลูกสองคนใช่ไหม มืออ่ะตอนนี้เราถึงร้านจุดบรรทัดแล้วครับน้องนิว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปถามพี่ๆเขาว่าเราต้องทำยังไงกันบ้างเนาะเพราะเราก็เพิ่งครั้งแรกเลย กับการจุดบรรทัดโอ้โหเต็มเลยครับทุกคน
โอ้โหดูสิเต็มเลย
เดี๋ยวเราไปถามเขาก่อนเนาะว่าทำยังไงบ้างนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหบรรทัดเต็มเลยครับทุกคน
เอ๊ะเลยนะ
น้องนิวได้เลขอะไรครับ
ได้เรียกหัวเราะค่ะ
ห้าห้าห้านะครับสองตัวเป็นแปดสองนะครับทุกคน มีกองบรรทัดนะครับเดี๋ยวเรารอดูบรรทัดที่เราจุดกันนะครับ
โอ
ใช่ไหมครับน้องนิ้ว
น่าจะน่าจะไฟเยอะตรงนู้นน่ะ
โอ้น่าจะเสียงดังแน่นอนอ่ะน้องนิว
อันตราย
เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ
เราดูกัน
เพื่อนครับเมื่อกี้นะครับก็จุดบรรทัดกันแต่พี่นิวกับน้องแบงค์กลัววิ่งหนีขึ้นรถไปเลยใช่ไหม
ใช
เสีย่งดังไหมพี่เกิล
ดังมาก
เดี๋ยวเราไปที่พักกันนะครับเพราะว่าเด็กๆคนเห่อะ คนกลัวเสียงประทัดหนีขึ้นรถไปแล้วไหมใช่ไหมพี่เกิล
เขาอยู่ในรถ
อ่าอยู่บนรถนั่นไงเดี๋ยวเราไปดูที่พักกันนะครับพี่เกิล
โอเค
พี่เกิล
ไปเลย
ไปเลยน้องนิวไม่ดูจุดบรรทัดเมื่อกี้เนี่ย เสียงอย่างดังนะครับ นอนนอน
ที่แบบ
จริง น้องนิวกลัว น้องนิวหนีขึ้นรถ น้องแบงค์ก็กลัว น้องแบงค์หิวหรือยังครับผม หิวแล้ว แม่เบียร์เจอที่ร้านอาหารหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูข้างนอกก็ควันควันฟุ้งแล้วนะ
ข้างนอกควันฟุ้งเลยใช่ไหม ครับพ่อ
ฝากติดตามคลิปใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายทุกคน